ที่ไปที่มาของแม่ช้างน้อยที่ได้ที่ได้มาอยู่ที่นี่คือยังไงฮะ
ก็ไปแบ่งจากพี่วินัยมาครับ
อ๋อจากพี่วินัยมาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
พี่วินัยแบ่งมาให้ลุงสมชาย
ครับ
นะครับแต่ก่อนหน้านี้เขาเขาอยู่ไหนอยู่ที่ที่ก่อนที่จะมาถึงมือคุณวินัยฮะ
เขาไปเหมาฝูงมาจากทางอะไรเนี่ยผมก็ลืมซะแล้วครับเหมาฝูงมาแล้วก็เขาก็มาแบ่งให้ครับ
อ๋อเขาแบ่งให้แบ่งมานานแล้วยังครับ
นานแล้วครับมาอยู่หลายปีแล้วครับ
โอ้ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอนะฮะ <laughs> สุดยอดจริงๆครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ อีกตัวหนึ่งของทางคอกควายงามหนองมะโมงนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ โอ้วันนี้เราก็ถือว่า เป็นวันที่โชคดีวันนึงนะครับวันนี้เรามา พบกับแม่ช้างน้อยนะครับผมเข้าใจว่าแม่ช้างน้อยไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะ แต่ลุงสมชายพูดเมื่อสักครู่นี้ผมก็เลยโอ้โหเอะใจขึ้นมานะครับแม่ช้างน้อยเนี่ยเป็นแม่ของ ชบาแก้วนะครับซึ่งแม่ชบาแก้วเนี่ยเป็นแม่ของ เจ้าไมค์ นะครับที่นินลนีย์ฟาร์มเขาใหญ่ นะฮะโอ้ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ วันนี้เราจะได้ดูตัวนะครับ วันนี้ถือว่าค่อนข้างลมแรงนะครับอาจจะมีเสียงลม เข้ามารบกวนหน่อยนะครับ ตำนานอีก ตัวหนึ่งนะครับแม่ช้างน้อยนะครับโอ้โห เห็นแต่ในรูปนะครับวันนี้ผมมาเห็นตัวจริงนะครับแม่ช้างน้อยอันนี้คือแม่ช้างน้อยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับดูหน้าตาครับโอ้ ควายระดับแม่พันธุ์ ระดับตำนานนะครับ เป็นควายที่จ่ายลูกได้โด่งดังมากนะครับ อันนี้ก็เป็นทายาทของ แม่ช้างน้อยนะครับ ผมจะให้ดูตัวนะครับ จ่ายลูกที่ดีมากนะครับ มาดูช่วงท้ายกันนะครับ มาชมควายที่ จ่ายลูกได้ดีเยี่ยมนะครับ เป็นควายที่ รูปร่างใหญ่มากครับเป็นควายที่อ่างลึก นะครับ นะครับนี่ก็เป็น แม่ช้างน้อยนะครับอันนี้ลูกของเขาก็เป็น
ลูกของยอดราชัน
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับ
นี่ก็เป็นลูกของเจ้ายอดราชันที่ใส่กับแม่ช้างน้อยนะครับเป็นตัวผู้นะครับโอ้
ก็หลายปีแล้วอะรู้ว่าแกเป็นสายดีสายซีพีอะไรอย่างนี้แหละ